สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของวงจร converter นะครับ เรามาทบทวนกันนิดนึงเราเรียนวงจร converter แบบไหนไปได้บ้างแล้ว ก็คือลำดับที่เราเรียนมาก็คือวงจร flyback converter นะครับ วงจร buck converter วงจร synchronous buck converter วันนี้เราจะมาขึ้นวงจร boost converter นะครับ แล้วก็ลำดับถัดๆไปก็จะเป็นวงจร buck boost converter วงจร half and full bridge converter นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวงจร boost converter ก่อนว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรกัน วงจร boost converter ที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ วงจรเป็นแบบนี้เลย ก็คือมีแรงดัน ดี ซี input จ่ายเข้ามานะครับ ที่เป็นบวกและลบ แล้วก็จะมาต่อกับขดลวด แอล หนึ่ง นะครับ ขดลวด แอล หนึ่ง ที่ปลายด้านหนึ่งจะมาต่อที่ขา drain นะครับขาซอสก็จะต่อลงกาว ขา gate ก็จะรับค่าสวิตช์ต่อกับ MOSFET ต่อลักษณะแบบขนานกันอยู่นะครับ จากนั้นทางด้านมองถัดไปก็จะมีไดโอด ดี หนึ่ง ในการเชื่อมนะครับ หรือ coupling ผ่านมายัง ซี หนึ่ง แล้วก็โหลดทาง output เขาบอกว่าคุณสมบัติของวงจร boost converter เราเรียกวงจร boost converter อย่างว่าวงจร step up converter ทำไมเรียกว่า step up converter เห็นไหมครับ เขาบอกว่าแรงดัน V out แรงดัน output เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าแรงดัน input เสมอ มันจึงเรียกวงจร step up converter ซึ่งมันจะแตกต่างกับวงจร buck converter เห็นไหมครับ buck converter V out จะมีค่าน้อยกว่า V in เสมอนะครับดังนั้นมันจึงเรียกวงจร step down converter แต่ boost output แรงดัน output มากกว่า input มันจึงเรียก step up converter เขาบอกว่าในขณะที่วงจร boost converter เนี่ยแรงดัน output มีค่าสูง แต่กระแสมันก็จะสวนทิศทางกันก็คือมีค่าต่ำนะครับ นี่คือข้อจำกัดของวงจร boost converter เลย หรือวงจร buck ด้วย buck เพราะ buck เนี่ยกระแสทาง output มีค่าสูงแต่ขณะที่แรงดันต่ำมันจะตรงกันข้ามนะครับ เขาบอกว่าวงจรทาง output ของ boost converter จะต้องมีค่ามากกว่า input เสมอ ไม่ว่าด้วยกรณีใดก็แต่แต่อย่างน้อยจะต้องมีค่าอะไรครับ มากกว่าเป็น สอง เท่าของแรงดัน input นั่นเอง และเขาบอกว่าคุณสมบัติของวงจร boost converter ข้อดีของมันก็คืออะไรครับ ใช้อุปกรณ์น้อย คุณราคาต่ำแล้วก็ค่า อี เอ็ม ไอ กับค่า อาร์ เอฟ ไอ เนี่ยค่อนข้างจะทำไมมีค่าต่ำเออลืมบอกไปข้อดีของวงจร boost อีกข้อหนึ่งก็คือทำไมรู้ไหมครับ ก็คือประสิทธิภาพมันค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับด้วยค่าประสิทธิภาพมันมีค่าประมาณถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย นี่คือข้อดีของมันนั่นเอง